กสทช.เขต 6 สั่งปิดสถานีวิทยุลูกทุ่งแฟน FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์นะคะ ตรวจสอบไม่พบใบอนุญาตเปิดสถานี พร้อมยึดอุปกรณ์ออกอากาศตามคำสั่งของกอรส เจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการ กระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.เขต 6 ช่วยกันขนย้ายอุปกรณ์การออกอากาศของสถานีวิทยุลูกทุ่งแฟน FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่ที่บ้านหนองขาม ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองขอนแก่น มีนางสาวกัญญารัตน์เหล่าภักดีอายุ 33 ปีเป็นเจ้าของ ส่งพนักงานสอบสวนภูธรบ้านเป็ด เพื่อดำเนินคดี หลังจากตรวจยึดอุปกรณ์การออกอากาศ พร้อมสั่งปิดการออกอากาศ เนื่องจากไม่มีใบอนุญาต นายอัศวินมุงคลขออภัยค่ะ มุงคุณคำชาว ผู้อำนวยการสำนักงานกสทช.ขอนแก่นเขต 6 ระบุว่าในช่วงที่มีการประกาศใช้กฎอัยการศึก เจ้าหน้าที่กสทช.จะเฝ้าระวังเนื้อหาการออกอากาศไม่ให้มีการปลุกระดมมวลชน หรือสร้างความแตกแยกให้กับคนในสังคม หรือเพื่อให้เป็นไปตามประกาศของกอรส.โดยเฉพาะสถานีวิทยุที่ไม่มีใบอนุญาต ซึ่งยังมีอยู่หลายแห่งที่ต้องเข้าไปตรวจสอบ